อันนี้คือเสียงรอบเดินเบา อาจจะขอลั่นๆเลย ลั่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอเค แล้วฟังเสียงรอบนะ ก็สวัสดีครับพีท
สวัสดีครับ
โอ้เจอกันอีกแล้วรอบที่แล้วรีวิวรถไปนะ
ครับผม
รอบนี้ก็คือตามคำเรียกร้องของแฟนๆก็คืออยาก ให้รีวิวท่อนะฮะ
ได้ครับ
ท่อพีทเป็นท่อรุ่นอะไร
Arrow ครับ
Arrow ก็คือตรงรุ่นของเอ้ยจริงๆตรงรุ่นหรือเปล่าไม่รู้
ถามว่าจริงๆตรงรุ่นไหมผมคิดว่าไม่น่าตรงครับ
ไม่ตรงนะ
แต่น่าจะเป็นท่อของ Ducati เนี่ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
มีครับแต่พอเรามาทำเนี่ยคือปลายท่อมันสามารถ ใส่ได้พอดีเลยแต่ตัวนี้มันน่าจะมาสั่งนอกอะครับ
อืม
สั่งจากเมืองนอกเข้ามา
ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายความก็คือตัวท่อเนี้ยมันเป็นท่อทรงคู่มาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวคอท่อเนี่ยทางพีทให้ร้านเดินคอให้เพื่อจะให้ปลายเนี้ยมาอยู่ในรถ
ใช่ครับ ครับ
Royal Enfield แต่คอเนี้ยคือคอตรงรุ่น Royal Enfield ที่แปลงใส่ไอตัวของที่พีทเลือกมาได้ก็คือไอท่อ Arrow นี้นะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วสีมันเป็นมาอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆสีเป็นจริงๆตัวนี้มันเป็นเลสทั้งใบครับ
อ่าฮะ
เลสปกติทั่วๆไปมันตัวนี้มันจะเบาเบามาก
อ่าฮะ
ท่อเลสแท้มันจะเบามากครับ
อืม
แล้วเราก็พอดีผมเบื่อสีเดิมๆแล้วผมอยากให้มันดุ
ก็ คือคุมโทน
ก็เลยมาทำ ceramic coat ก่อนเลย
อ่าฮะ
ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
แล้วก็ powder coat ทับ ใช่
เดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายหน่อยว่า ceramic coat กับ powder coat มันต่างกันยังไง
ถ้า powder ceramic coat เนี่ยมันจะกันความร้อนได้สูงสุดประมาณ1,000 ถึง 1,300 องศาครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้า powder coat น่าจะสูงสุดก็ประมาณ200 ครับ
อืมอืม
คือถ้าอย่างสมมติว่าเรา powder coat คอท่ออันนี้เป็นความรู้นึง
อืม อ่า
คอท่อเนี่ยครับ แป๊บเดียวมันก็จะหลุดเพราะว่า
มันก็จะซีดจะจางจะร้อนอะไรเงี้ยฮะ
ท่อมันร้อน ใช่ครับแต่ถ้าอย่างปลายท่อเนี่ยยังพอเอาอยู่
อืมเพราะมันยังอยู่ไกลนะ
แต่ถ้าทางที่ดีคือแบบ
เซรามิกไว้ให้หมดเลย
เซรามิกหมดเลยแล้วก็ถ้าอยากให้มันแบบเพิ่มความเงาอะไรมากก็
อ่า
powder coat ทับไปทีหนึ่ง
อ่าฮะ
ขับไปไกลๆนะจับท่อเนี่ยตรงนี้นะไม่มีร้อนเลยนะ
ได้ข่าวมาว่าตำรวจไม่กล้าจับ
ตำรวจไม่กล้าจับครับ
เพราะว่า มันร้อน
มันร้อนนะใช่
ต้องใส่ถุงมือด้วย <laughs> จะบ้า
ใช่ตำรวจไม่กล้าจับครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยว ให้พีทสตาร์ทให้ฟังดีกว่านะฮะเพื่อนคงอยากรู้แล้วว่าเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวขับให้ดูด้วยนะขอเสียงรอบเดินเบาก่อน
ได้ครับ
มาฟังเสียงท่อกัน อันนี้คือเสียงรอบเดินเบา เดี๋ยวขอลั่นๆเลย ลั่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอเค อยากฟังเสียงขับใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพีทเขาขี่ไปกลับรถด้วยหน่อย แล้วฟังเสียงรอบนะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆเสียงก็ ถามว่าทุ้มไหมก็ทุ้มแต่ว่าไม่ลั่นมากนะฮะ ผมว่าน่าจะขึ้นเขาใหญ่ได้นะยังไงเดี๋ยวลองไปเช็คดูอีกทีนะครับว่าเป็นไง เพื่อน เราคุมโทนนะสีดำคุมโทน อ่ะ เดี๋ยวถามพี่เลย
ครับ
ไอท่อชุดเนี้ย คือจริงๆแล้วราคามันไม่ได้ราคานี้คือพีทไป โมมาเพิ่มเติม
ใช่ครับ
จบไปที่เท่าไหร่ ชุดนี้
ถ้าชุดนี้เหรอครับ หมายถึงคอท่อใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งคอทั้งปลายเนี้ยเพราะว่าเผื่อเพื่อนๆซื้อปลายนี้มาแล้วอยากทำบ้างอะไรเงี้ย
เอาไปเนี้ยถ้าจริงๆตอนนี้น่าจะหาไม่ได้แล้ว
โอเค
ตอนนี้ประมาณ20,000
20,000ฮะ
ใช่ครับ 20,000ใช่ของ
ของเป็นของ Arrow
Arrow
ก็เอาง่ายๆว่าเพื่อนๆไปหาปลายท่อมาสมมตินะถ้าเกิดเพื่อนจะไม่เอาตรงรุ่นไปหาปลายท่อมาแล้วก็มาเดินคอใหม่คอท่อนี่ไปเดินที่ไหนมา
ใช่ ใช่ อันนี้ก็เดินที่ WSW
WSW ฮะ
ใช่ก็ประมาณน่าจะ 4,500 มั้งคอท่อ
แต่ตอนนั้นไม่ได้ทำสีเนาะ
ไม่ได้ทำครับก็เป็นคอท่อเลสปกติ
ก็คือมาทำเพิ่ม โอเค
ครับคือจริงๆแล้วผมมองว่าจริงๆตัวนี้น่าจะเป็น Arrow ของ Ducati ครับ Ducati แน่นอนเพราะเสียงนี่คือมันคือโทนนั้นเลย
อ่าฮะ อ่าฮะฮะ
เพราะจริงๆมันแปลงได้ครับถ้าเราแบบ
จริงๆมันแปลงได้ใช่อันนี้รู้อยู่
จริงๆมันแปลงได้ถ้าเราแล้วอยู่ที่ความชอบครับ
อ่าฮะ
อย่างปกติเนี่ยท่อจริงๆมันจะต้องแหงนขึ้นแต่ผมก็ให้เขาออกแบบเพื่อที่ไม่ต้องให้มันแบบชี้มากแล้วก็แค่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้มันแบบแหงนขึ้นนิดนึงองศาปรับองศานิดนึงครับ
นี่ครับเพื่อนๆดูนะประมาณนี้
ก็ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลครับ
อ่าฮะ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะโอเคขอบคุณมากครับพีท
ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เดินเบา
เดินเบานะฮะ
แต่โหนได้นะครับ อันนี้จะโหดก็โหนได้ครับ
นะ โหลั่นลั่นลั่นแต่เสียงทุ้มนะเสียงพอนะ
ครับถ้าเดินนุ่มๆนี่มันก็จะออกทุ้มๆแบบไม่แหลมไม่แรงนะ
ประมาณนี้โอเค พีทยังไง